สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ Nareo Game ครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดี และเปิดให้บริการทุกวันด้วยนะครับ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนโดยประมาณ และร้าน Nareo Game นี้นะครับยังรับเติมเกมสัพยุทธวิญญาจารย์อีกด้วย แพ็คที่นายเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ เติมที่ร้าน Nareo Game ถูกกว่านายเติมเองแน่นอน 100% เลยนะสำหรับใครที่สนใจจะเติมเกมนะครับลิงก์ร้าน Nareo Game อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ คิดจะเติมเกม คิดถึงร้าน Nareo Game นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Crimson Heart นะครับผม สำหรับเกม Crimson Heart นี้นะฮะ เปิด Open Beta อย่างเป็นทางการ ทั้งบนระบบ Android และ iOS แล้วนะครับ เป็นเกมแนว idle rpg จัดทีมต่อสู้ตะลุยด่าน ซึ่งภายในเกมนะครับ มีทั้งโหมดผจญภัย หอคอย arena บททดสอบผู้กล้า ป่าแม่มด arena ระบบ craft และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือระบบกาชานั่นเอง และตัวเกมนี้นะครับ รองรับภาษาไทยอีกด้วยสำหรับใครที่ชอบแนวเกม idle ก็สามารถโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูgameplay คร่าวๆกันแล้วกันเนาะว่าเกมนี้เนี่ยระบบการต่อสู้มันเป็นยังไงนะครับ เราสามารถลงตัวละครได้ 5 ตัวนะครับ แล้วก็ทางด้านบนตรงเนี้ยมันจะมีรูปแบบทัพให้เราเลือกด้วยนะ แต่เราต้องครบเลเวลที่กำหนดก่อนนะครับ มันถึงจะปลดล็อกนั่นเอง แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีระบบชนะธาตุด้วยนะ แดงชนะฟ้า ฟ้าชนะเขียว เขียวชนะแดงอีกทีนึงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนธาตุแสงกับธาตุมืดก็จะชนะทางกันเองนะครับ เมื่อจัดทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ออกรบตรงนี้ได้เลยครับ เรียบร้อยฮะ เป็นไง ตัวละครน่ารักไหม แล้วก็เกมนี้นะครับ แจกเยอะมากๆ เนี่ยครับ ได้อีกแล้วตัวละครระดับ R นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ ในคลิปนี้นะครับ ฉันก็จะมาบอกวิธีการกรอกโค้ด แล้วก็แจกโค้ดด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่ากรอกโค้ดเสร็จแล้วเนี่ย มันแจกอะไรบ้าง เข้ามาตรงที่โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ตั้งค่า แล้วก็แลกแพ็คครับ ซึ่งตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะผมก็กดไปเฮ้ยทำไมมันกดไม่ติดวะเบ็ดเสร็จมันต้องขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะแล้วก็กดนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็กรอกโค้ดได้เลย ก็จะมีโค้ดให้กรอก 12 โค้ดเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งโค้ดเอาไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะโค้ดแรกฮะโอ้โห ม้วนอัญเชิญขั้นสูง 20 โค้ดที่ 2 ครับ นี่ครับเพชรบานเลยฮีโร่เลือกเอง support 3 สายครับโค้ดที่ 3 ครับเพชรอีก 3,000 กว่าคิดดูแล้วกันหีบเลือกฮีโร่ Elite SSR 3 สายอีกแล้วโค้ดที่ 4 ครับม้วนอัญเชิญขั้นสูง 10 ใบครับโค้ดที่ 5 นี่ครับเศษฮีโร่5 ดาว อันเนี้ยสามารถประกอบเป็นตัวละครได้เลยนะโค้ดที่ 6 ครับหีบอุปกรณ์ rare level 8 ครับโค้ดที่ 7 ครับนี่ครับตั๋วกาชามาอีกแล้ว 10 ใบฮะโค้ดที่ 8 ครับนี่ตั๋วสุ่มกาชาแล้วครับ 10 ใบโค้ดที่ 9 อีกแล้วครับสุ่มกาชาครับ 10 ใบหูรวมๆแล้วเนี่ยกี่ใบแล้วครับเนี่ยโค้ดที่ 10 ครับอีกแล้วฮะตั๋วกาชาเหมือนเดิมเลยสุ่มจุใจแน่เขาเนี่ยโค้ดที่ 11 ครับหูแจกอีกแล้วครับเกือบ100แล้วมั้งเนาะและโค้ดที่ 12 ครับจบท้ายสวยด้วย 40 ใบอะคิดดูแล้วกันดูเพชรสิครับ 8,640 เพชรน่ะบวกกับตั๋วสุ่มอัญเชิญขั้นสูงอีก 126 ใบ My God แล้วสุ่มทีละ 10 ครั้งนะครับ จะการันตีออกฮีโร่ SR ขึ้นไปนะฮะ เท่ากับว่านายเล่นไปแป๊บเดียวละครับ ทีมหลักนายแน่นแน่นอน เดี๋ยวสุ่มให้ดูกันเลยดีกว่าเนาะ 126 ใบครับ ดูสิว่าตัวระดับ SSR เนี่ยจะออกกี่ตัว ไป มาครับ 10 โปรแรก SR1 โอ้โหแทบทะลัก นี่ครับ SSR ตัวแรกมาแล้ว ราชินีผีดูดเลือด อีก 10 ครั้งครับ ยังไงฮะ SR ครับ โอ้โห น้องเบิ้มมาอีกแล้วครับ น้ำพุที่อันตราย ยังคงเปิดต่อไปฮะ SSR ครับตัวที่ 2 นักเล่าเรื่องกาม อีกแล้วครับ SR มั้งเนี่ย SSR เฮ้ย โอ้เนี่ยกี่ตัวแล้วเนี่ย ตัวที่ 3 ป่ะพ่อค้าแปรธาตุครับ โอ้โห3 ตัวแล้วอะ พอแล้วไม่อยากได้แล้วเยอะเกิน โอ้โหตัวที่ 4 ครับปืนใหญ่มนุษย์ ไปครับต่อ อะไรครับเนี่ยมาอีกแล้ว SR ครับหมัดเหล็กหงุดหงิด จัดไปกับ SSR ไส้ตัวกาลักกาลปืนใหญ่มนุษย์อีกแล้วฮะ โอ้ซ้ำนะ SR อะไรครับเนี่ยสาวน้อยถือเคียวฮะโอ้โห สุดยอดเลย สุ่มจนเมื่อยนิ้วล่ะครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย เฮ้ยโอ้โหฉันน่าจะถูกชะตากับแม่นางคนนี้นะ ไปอีกครับยาวๆไป ตุ่มแหลกแล้วครับวันนี้ SR เว้ย ทูตพิพากษาเดี๋ยวฉันจะพิพากษาเธอบ้าง ไปอีกครับ ยังไง อุ้ยสองอันเลยนะ SR มาแล้วหนึ่งตัวซ้ำครับหมัดเหล็กหงุดหงิด กับ อุ้ยเฮ้ยตัวเก่านี่หว่าปืนใหญ่มนุษย์ ขอตัวแม่ใหม่บ้างจี SR เว้ย อีกแล้วครับพิพากษา เอาละเว้ย SSR อันนี้ยังไม่เคยได้ มันน่าจะเป็นแนวแท้งหรือเปล่าไอตัวนี้นะครับจอมพลจักรวรรดิ สุดยอดเลยตอนนี้เราก็สุ่มไปแล้ว100 ครั้งเนาะ SSR เนี่ยประมาณ 7-8 ตัวได้นะครับคือทำทีมหลักได้เลยอะนี่ยังมีเพชรอีกนะเนี่ยจัดไปให้หมดกระเป๋า อะไรวะเนี่ยต้องการใช้800เพชรเติมเต็มมวลขั้นสูง10 ชิ้นล่อไปอีก รอไปอีก ยังไงจ๊ะ อุ้ยตัวเดิมนี่สาวน้อยถือเคียวฮะ ไปล่อไปครับ SSR ต้องมาแล้วดอกเนี้ย เฮ้ย SR ว่ะตัวเดิมเลยหมัดเหล็กหงุดหงิดจิตหงุดเงี้ยว SSR แล้วคราวเนี้ยชัวร์ อ้าว อู SR ว่ะ เนตรสีแดง ไปครับต่อครับ ไม่หมดตัวยังไม่เลิก เฮ้ยสองอัน หนึ่งแล้วเอสนานักดนตรีเผ่าเอว มากับบั้นท้ายสุดสะบึม เฮ้ยสองอันเลยอะ โอ้โหดึงดังดึงดัง ราชันเผ่าเอว อ้าวไม่พอแล้วครับหมดแล้วสรุปครับหลังจากที่เราสุ่มไปทั้งหมด 10,000 กว่าโลนะฮะก็ได้ SSR มานะครับหลายตัวเหมือนกันนะอันนี้ตัวแจกนะนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวครับนับที่แบบไม่ซ้ำนะแล้วดูดิซ้ำอ่ะแต่ไม่เป็นไรฮะตัวซ้ำเราเอามาอัปเกรดได้เป็นไงพวกนายแจกหนักไหมอุตส่าห์แจกโค้ดให้ขนาดนี้แล้วนะครับขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก็แล้วกันนะสุดท้ายนี้นะครับใครที่สุ่มแล้วพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะว่านาย SSR เนี่ยกี่ตัวแล้วก็ได้ตัวอะไรบ้างนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไป ละ